ทำไมถึงตั้งหัวข้อตัวช่วยอธิบายประกันสุขภาพอ่ะพี่ต้า
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เกิดจากลูกค้าผมนะครับที่เป็นภรรยาเนี่ยอยากให้สามีทำนะครับหรือลูกค้าที่เป็นคุณแม่ที่วัยเกษียณแล้วเนี่ยอยากให้ลูกในวัยทำงานเนี่ยทำหรือไม่ก็พี่อยากให้น้องทำประมาณนี้ครับ
อืม อือหือ อืม อ๋อก็คือเหมือนกับลูกค้าเนี่ยอยากให้คนที่ลูกค้ารักอะทำแต่ว่าเราอะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องแบบเหมือนมีข้อมูลให้เขาอธิบายได้อย่างง่าย
ถูกว่าเขาอยากแบบอยากไปอธิบายต่ออีกทีนึงอ่ะ
ประกันสุขภาพอะค่ะเปรียบเหมือนกับขบวนรถไฟเราอะมีหัวรถไฟและหัวจักรและแต่วันนี้เราอะจะมาคุยกันเรื่องโบกี้รถไฟกันค่ะ
จากตัวอย่างนะครับผมมี3โบกี้นะครับซึ่งแน่นอนครับโบกี้เราสามารถเลือกโบกี้ใดโบกี้หนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ละโบกี้เนี่ยจะเอามากเอาน้อยก็ได้นะครับผมตัวอย่างมี3ก่อนนะจริงอาจจะมี4
อืม
5 6นะครับผมอันนี้คือค่ารักษาพยาบาล
อืมอืม
โรคร้ายแรงแล้วก็อุบัติเหตุครับ โบกี้ที่1ครับค่ารักษาพยาบาล healthfitdd มีอะไรบ้าง
เราดูที่ค่าห้องเป็นหลักนะคะค่าห้อง 3,000 ค่าห้อง 6,000 หรือค่าห้อง 12,000
ครับรายละเอียดดูในคลิปข้างล่างได้เลยนะครับหรือถามทางตัวแทนได้เลยครับโบกี้ต่อมาครับโรคร้ายแรงครับมัลติเพย์ครับอธิบายนิดนึง
เจอจ่ายไม่จบค่ะระยะแรกรับไปเลย 250,000 ระยะกลาง 500,000 ระยะสุดท้ายรับไปที่เหลือให้ครบ1 ล้านบาท
นี่คือตัวเลขที่1ล้านบาทนะครับเบี้ยประกันตามอายุเลยนะครับแล้วถ้าอยากได้ ลดไปครึ่งนึงอ่ะ
หารครึ่งเลยค่ะ
อยากได้มากกว่านี้ล่ะ
คูณเข้าไปเลยค่ะว่าอยากได้เท่าไหร่
รายละเอียดนะครับดูในคลิปด้านล่างนะครับหรือถามทางตัวแทนได้เหมือนเดิมครับ โบกี้ต่อมานะครับประกันอุบัติเหตุนะครับไม่นอนโรงพยาบาลนะครับค่ารักษาตามนี้ครับ
ค่ารักษา 20,000 ต่อเหตุการณ์นะคะเบี้ยอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทค่ารักษา 30,000 อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทค่ะ
รายละเอียดดูในคลิปด้านล่างเลยนะครับหรือถามทางตัวแทนได้ครับผม
ได้โบกี้ครบแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
ก็ทดไว้ในใจนะครับผมทั้ง3ใจเลยนะแต่ละอันโบกี้นะครับผมแล้วก็รวมเป็นใจเดียวจะได้รู้ว่ายอดทั้งหมดนะครับเรื่องของประกันสุขภาพนะครับเราต้องออมหรือว่าจ่ายเนี่ยปีละเท่าไหร่ครับ
ส่วนหัวรถไฟเราไปออกแบบกับตัวแทนอีกทีนึงนะคะว่าเราอยากจะได้หัวรถไฟรูปแบบไหนนะคะ
ครับเพราะว่าตัวสุขภาพเป็นตัวที่แบบรายละเอียดเยอะนะครับผมถ้าเราศึกษาไปก่อนเนี่ยนะครับเวลาคุยก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะครับคลิปนี้ขอไปด้วยนะครับขอให้คนได้ดูคลิปนี้ครับ
เก็บสุขภาพสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ